สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ผมก็ วันนี้ ผมจะมาชี้แจง ใช้คำว่าชี้แจงไหมใช้คำว่าพูดคุยดีกว่า วันนี้จะมาพูดคุยเกี่ยวกับการลง mod ของเกมGhost Recon Breakpoint นะฮะ สำหรับใครหลายๆคนที่เข้าทักมาหาผมว่าทำไมเกม เด้งเข้าลง mod แล้วทำตามฝรั่งแล้วเกมเด้งมีปัญหา blah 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 หลายๆอย่างเนาะ หรืออาจจะทำตามขั้นตอนอย่างที่ผมเคยแนะนำไปก็ยังเด้งอยู่อะไรเงี้ยก็ต้อง ขอมา ใช้คำว่าพูดคุยกันเนาะ ก็คือ อย่างแรกเลยนะครับในการลง Ghost Recon เนาะ ตัวเกมที่เขาให้มา จะยังไม่มี อะไรเลยนะยังไม่มีคำว่า backup หรือโฟลเดอร์ตัว mod ตัวนี้เนาะ ก่อนหน้านี้ก่อนอื่นไม่ใช่ดิก่อนอื่นเราต้อง เข้ามาที่เว็บไซต์ของ mod Ghost Recon ก็เข้าไปที่ Google เลยนะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Ghost Recon Breakpoint mod มันก็จะมีหน้านี้ขึ้นมาเนาะมันก็จะเป็น เว็บไซต์นี้เข้ามาเนาะ แล้วก็ เราก็มา หา mod ตัวนี้ mod ตัวนี้คือ mod ที่เขาลงไว้ ก่อนที่เกมจะอัปเดต ล่าสุดมั้งเมื่อปีที่แล้วนี่แหละ ก็คือจะเป็น mod โฟลเดอร์2โฟลเดอร์ที่เขาลงไว้ก่อนจะอัปเดต ก็คือ2โฟลเดอร์นี้เนาะ เขาจะลงไว้สำหรับ ลง mod และการเกมเด้งก็คือจะเอา2โฟลเดอร์เนี้ย ไป คือโหลดมาเสร็จปั๊บเราก็มาดูที่โฟลเดอร์ของเกม โฟลเดอร์ของเกมก็สำหรับใครที่อยู่ซื้อใน Ubisoft Connect ก็เข้าไปดูใน Ubisoft Connect สำหรับใครที่ซื้อใน Steam ก็เข้าไปดูในโฟลเดอร์ Steam ได้เลย ลงเหมือนกันครับ ลงเหมือนกันแต่แค่คนละแพลตฟอร์มเฉยๆก็เข้ามาปุ๊บเราก็มาหาโฟลเดอร์ที่2โฟลเดอร์เมื่อกี้ ก็คือโฟลเดอร์นี้กับโฟลเดอร์นี้ ก๊อปไป Copy ไปนะครับ แล้วก็ ไปสร้างโฟลเดอร์ mod ไว้ ไอตัวที่เราโหลดมาก่อนนั้นเนี่ยก็จะเป็น2ตัวนี้เนาะเราก็สร้างโฟลเดอร์ mod โฟลเดอร์ backup ไป แล้วเราก็ก๊อป2อันนั้นอะไปไว้ในโฟลเดอร์ backup จากนั้น เราก็ก๊อป2ตัวเนี้ยไปไว้ในโฟลเดอร์เกมเนาะ เสร็จแล้ว ปุ๊บมันก็จะ แล้วก็กด repatch ไปอะไรลงทับไปเลย จากนั้นเราก็มาที่หน้าเว็บเราก็มาโหลดโปรแกรมตัวนี้ หน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นโฟลเดอร์ตัวนี้ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ โอเคเราก็เลื่อนลงมาดูก็จะมีเกม Ghost Recon Breakpoint เนาะ เราก็มาที่ setting ก็ setting ตามนี้ได้เลยครับแต่ถ้ามันเป็นของใครเป็นเหมือนเดิม ก็ไม่ต้องเปลี่ยนอะไร แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็นตอนแรกจะเป็น1มั้งหรือผมไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วก็ปรับเป็น0เนาะกดโอเคไป จากนั้นมากดที่รูปปากกาเนาะมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้เราหา โฟลเดอร์เกมที่เราลงไปก็คือของผมก็เป็น DF เนาะ Ubisoft เกม Ghost Recon นะก็กดเข้าไปดูมันก็จะหาให้เราหาเนาะเสร็จแล้วก็กดโอเคไปจากนั้นก็ดับเบิลคลิกตรงกลางเข้าไปเลย มันก็จะมาเป็นหน้าแบบนี้ <coughs> ปึ๊บ หน้ามันจะคล้ายๆกับโฟลเดอร์ของเกมเมื่อกี้แหละแต่แค่จะยังไม่มีตัวนี้กับตัว backup เนาะ เราก็เลื่อนลงมาดู เลยนะครับก็ มาดูที่โฟลเดอร์ตัวนี้กับโฟลเดอร์ตัวนี้เนาะ แล้วก็คลิกขวา unpack ไปอันแรกเลย เสร็จปุ๊บ แล้วก็ unpack อันนี้ด้วยเหมือนกันเลยครับ unpack ไปปั๊บ ตัวโฟลเดอร์ backup ก็จะเด้งขึ้นมากับโฟลเดอร์ตัวที่เราจะลง mod ก็จะเด้งขึ้นมาเหมือนกัน แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยมันก็จะมา2อันนี้เนาะ ไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวเนาะผมลงไว้ผม ลง mod เพิ่มแยกไว้อีกอันหนึ่ง ก็เข้าไปดูตัวนี้ดับเบิลคลิกเข้าไป พอเข้ามาปุ๊บ2ตัวเนี้ยจะยังไม่มีนะครับ เรายังอย่าเพิ่งไปสนใจเราเลื่อนลงมาตัวที่หัวข้อที่23เนาะ หัวข้อที่23แล้วก็คลิกขวา unpack ไป unpack ไปปั๊บ มันจะเด้งมาอยู่หน้านี้แต่2ตัวนี้ยังไม่มีผมแยกไว้เฉยถ้าไอ้ทำเพิ่ม มันก็จะขึ้นมาอันนี้อันเดียวเลยโดดๆเลยแล้วก็คลิกดับเบิลคลิกเข้าไปมันก็จะเป็นหน้านี้หมดเลย เป็นหน้าโฟลเดอร์แบบนี้ จะเป็นแบบนี้เนาะสำหรับลงเกม เสร็จจากนั้น เราลอง back กลับไปดู back กลับไป ตัวที่เราแตกไว้ที่เมนูที่23เนี่ยมันก็จะเด้งขึ้นมา2อันนี้เป็นโฟลเดอร์ backup เนาะ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปสนใจอะไรมันก็ อันนี้ค่อนข้างอธิบายยากเหมือนกัน ทีนี้เราก็ปิดไปก่อน เสร็จปุ๊บ อันนี้คือขั้นตอนในการที่เราแตกไฟล์ ที่เราจะลง mod เสร็จสิ้นแล้วนะครับเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราอยากลงสมมติว่าเราอยากลงเกาะใช่ไหม ผมว่าเอ้ยผมอยากลงเกาะจังเลยเห็นคนลงเกาะแล้วสวยเท่ดี ผมยกตัวอย่างเกาะตัวนี้แล้วกันเนาะ ก่อนอื่นเลยก่อนที่จะ ไปขั้นตอนต่อไปเนาะ ผมจะขอพูดอะไรนิดนึง ในการลง mod ของเกมเนี่ยครับจะ ค่อนข้างมีปัญหาจุกจิก กวนใจเยอะมาก จะลงติดบ้างไม่ติดบ้างเกมเด้งบ้างอะไรเงี้ยเกมรันบ้างอะไรเงี้ย คือ อย่างแรกเลยเราต้องเช็ค ชื่อของ โฟลเดอร์ mod ที่เราโหลดมากับโฟลเดอร์ในตัวเกมที่เรา ทำแตกไฟล์ไว้ว่า โฟลเดอร์จะเหมือนกันไหม number จะถูกต้องหรือเปล่า เพราะว่าบางทีบางคนที่ลงปุ๊บก็คือ โหลดมาเสร็จปุ๊บเอาไปวางแม่งเลยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ run mod ก็ไม่ run เกมก็เด้ง บางคนก็ ทำถูกแล้ว เช็ค number ในของโฟลเดอร์หลักจริงเอามาเปลี่ยน number ของ mod ชื่อตรงกันอะไร backup อะไรเสร็จเรียบร้อยเอาลงเสร็จปั๊บ เกมเด้ง ทีนี้ปัญหาก็คือ mod ตัวนั้นอะ ไปลงทับกับ mod ก่อนหน้านี้ที่เราลงหรือเปล่า สมมุติว่า เกาะตัวเนี้ยที่เราลงไปแล้ว สมมุติว่าลงเกาะตัวนี้ไปแล้วตัวที่ 1 เราไปเจอเกาะตัวที่ 2 อัปเดตใหม่ เฮ้ยสวยจังเลย อยากลง แล้วก็ไปโหลดมา mod เกาะตัวที่ 2 โหลดมา โดยที่เรายังไม่ได้เช็คว่าไอตัวที่ 1 เนี่ย เขาใช้โมเดลเดียวกับ mod เกาะตัวที่ 2 หรือเปล่า ถ้า เกาะตัวที่ 2 ดันทะลึ่งใช้ mod ใช้โมเดลเดียวกับเกาะตัวที่ 1 ต่อให้ชื่อไม่เหมือนกัน ก็ลงไม่ติดนะครับ เท่ากับว่าเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือจะเลือกอันที่ 1 หรืออันที่ 2 ก็ได้ แต่ลงได้แค่อันเดียว เพราะว่าบางทีฝรั่งมันทำมาให้เรางง บางคนฝรั่งบางคนเขาทำโมเดล mod มา ชื่อเหมือนกัน คนละโมเดล แต่ลงไม่ติดเงี้ยก็มี อาจจะเป็นแบบว่า โมเดลเสียอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ที่แบบว่า feedback ที่เขาตอบมา เราต้องเช็คก่อนว่า mod ตัวเนี้ย feedback เป็นไงบ้างเราก็ต้องไปดูที่เขาโพสต์ตอบคำถามแล้วใครอ่านไม่ออกก็แปลกดแปลไทยแม่งไปเลย ก็มานั่งดูว่าfeedback เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย ถ้า feedback เราไปในเชิงที่แบบทางลบเลยอ่ะก็ไม่แนะนำให้โหลดมานะ มันจะเป็นปัญหาต่อเราด้วย มันจะยุ่งยากอะไรเงี้ย โอเค ทั้งก่อน ก็อยากให้เช็คหลาย ๆ อย่างเนาะ มันบางทีแบบว่ามันอาจจะ มันจะทับกันหรืออะไรเงี้ย มันเยอะมาก ต้อง และอย่างก็ที่สำคัญเราควรที่จะ backup โฟลเดอร์เกมของตัวเกมจริง ๆ เอาไว้ด้วยเผื่อในอนาคตที่แบบว่า เกมแม่งอัปเดต mod หายหมดเลยนะ จริง ๆ โอเค ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะลง mod ตัวนี้เนาะ mod เกาะตัวนี้นะครับ แนะนำให้มาที่ตัวนี้เว็บmod ตัวนี้ mod ตารางเนาะ มันคือใช้คำว่าอะไรอ่ะ มันเป็น mod ที่ช่วยให้เราลงเกราะติด ลงหมวกกันน็อกติด ลง Night Vision ติด ลง หูฟังติด อะไรเงี้ย มันก็จะมีเห็นไหมจะมีให้เราโหลด หลายเมนู แนะนำให้โหลดเก็บไว้หมดเลยนะครับ ยกเว้นแว่นแว่นไม่ค่อยมีปัญหาเลย แว่นในตัวเกมมันเท่อยู่แล้ว แล้วก็ พอโหลดมาใช่ไหมครับตรงนี้ไม่ใช่ เดี๋ยว พอโหลดมา มันก็จะได้โฟลเดอร์ตัวนี้มานะ เนี่ย มันก็จะมี Night Vision อันนี้ผมโหลดแว่น อันนี้ Headset อันนี้หมวกกันน็อก ส่วนเกราะผมก็จะลงแยกไว้อยู่นี่ Vest ก็จะคือตัวนี้ อ่ะ เรามาดูที่ vest สมมุติเราโหลด vest มาแล้ว มันก็จะมาเป็นแบบแค่อันนี้อันเดียวเนาะ บางคนก็ เอ้ยทำไมมันไม่เป็นเมนูที่ 23 แล้วมันมาเป็นแบบนี้เนาะ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันมาแค่โฟลเดอร์เดียว นี่ พอมาหน้านี้ปุ๊บ มันจะขึ้นบอกเลยว่า เมนูที่ 48 เราต้องไปทำการ backup จากโฟลเดอร์ของเกม แล้วก็ก๊อปแล้วก็เข้า search เข้าไปดูเลย ในเกมมีเมนูนี้ไหมชื่อตรงกันหรือเปล่า แล้วก็ก๊อปของหลักมาเนี่ย ของโฟลเดอร์เกมเนี่ย เกมหลักอะมาวางไว้เป็น backup แล้วเราก็ก๊อปทั้งหมดเลยเนี่ย ไปไว้ในโฟลเดอร์เกม ก็คือเราคาหน้านี้ไว้ก็คือเราก็วางไปเลย มันก็จะไปทับกับเมนูที่ 48 ตัวนี้ เสร็จปุ๊บ พอลงตัวนี้เสร็จปั๊บ แล้วก็มาดู mod เกราะเนาะที่เราโหลด สมมุติว่าผมโหลดตัว อ๋อ อันนี้มันไม่มีแยกนะ มันมาให้หมดเลย สมมติว่า ผมจะโหลด เฮ้ย ผมจะลงตัว V1 แล้วก็จะมา มันก็จะมีมา2โฟลเดอร์เนาะ2โฟลเดอร์เนี้ยที่ผมบอกว่าก่อนหน้านี้ให้เราแตกไฟล์ unpatch ไว้อะก็คือเนี่ยแหละสองอันนี้แหละ ไม่ต้องตกใจก็คือมันคือเมนูอันนี้คือในลงในเมนูที่ 23 ส่วนอันนี้ลงอีกอันหนึ่งเดี๋ยวผมจะบอก ทีนี้พอกดเข้ามาปุ๊บ มันจะมีแค่ 2 ไฟล์นะ แล้วตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่ number 903 เนาะ มันจะเป็น number 1 number 1 เดี่ยวๆโง่ๆเลย เราก็ไม่รู้ว่า เอ้ย ในตัวโฟลเดอร์เกมเนี่ยมันคือ number อะไร ใช่ไหม ทีนี้เราก็ก๊อปชื่อมันอะไป search ตรงนี้ พอ search เสร็จปั๊บ มันก็จะขึ้นมาเลย อันนี้ผมลัดไปนะ มันก็จะขึ้น number มันก็จะขึ้น number มา ขึ้นชื่อมา มันก็จะเหมือนกันเลย เราก็ต้องเช็คอีกทีว่าชื่อตรงกันไหม ตอนแรกนะอ่ะตอนพอเราเช็คไปปุ๊บ เอ้ย number ไม่ตรงนี่หว่า แต่ชื่อเหมือนกัน แล้วก็ก๊อปของหลักเนี่ย ของตัวเกมเนี่ย ก๊อปมาแล้วก็ทำ backup ไว้นะครับทำ backup ไปแล้วก็วางไว้ แล้วเราก็มาแก้ของโฟลเดอร์ mod เนี่ย ให้เป็น number ที่มันเป็นของตัวเกมเนาะ เสร็จจากนั้น แล้วก็พอเราแก้ไขเสร็จใช่ไหมครับ แล้วก็ก๊อป2ตัวเนี้ย ไปวางในโฟลเดอร์ 23 เลยเนาะ เสร็จปั๊บมันก็จะขึ้นมาแบบคุณจะลง ต้องการลงทับไหมแล้วก็กดโอเคอะไรไป เสร็จจากนั้นปุ๊บเราก็ back หน้าอันนี้คือโฟลเดอร์เกมนะ โฟลเดอร์ของเกมที่เป็นโฟลเดอร์ mod เนาะแล้วก็ backup กลับมา backup กลับมา พอนี้เราก็มาโฟกัสที่โฟลเดอร์ตัวนี้ แล้วก็มาที่ตัวนี้เราก็ back กลับไป เรามาดูที่เมนูแรก มันจะมา3อันเลยเห็นปะตัวนี้ไม่ต้องไปแก้ไขเลยนะครับ <coughs> มันเป็นแค่แบบสำหรับ ช่วยลงให้ติดเฉยๆอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันมีไว้ทำไมนะ แต่ผมก็ทำตามฝรั่งนี่แหละ ก็ก๊อป3ตัวเนี้ย มาวางในโฟลเดอร์นี้ ก็วางไปเลยเสร็จปั๊บแล้วก็ back กลับมา จะปิดไปก็ได้แล้วแต่หลังจากนั้นเราลงเสร็จใช่ไหม เราก็กลับมาดูที่ โปรแกรมตัวนี้แล้วก็เปิดเข้ามา ปึ๊บ เปิดเข้ามาปั๊บเอาไหนแล้ววะ เปิดมาปั๊บแล้วก็เข้าไปที่เมนูตัวนี้เลย โฟลเดอร์ตัวนี้ ปั๊บกดเข้าไปที่ตัวนี้ Data PC แล้วก็เข้าไปที่ตัวนี้ แล้วก็ มันจะมาอยู่หน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็คลิกขวา repatch ไปเลย พอ repatch ปุ๊บตัวตรงเนี้ยมุมเนี้ยตัวเนี้ยมันจะ run พอ run เสร็จปั๊บแล้วก็กด up กลับมาลูกศรขึ้นเนาะ กด up กลับมาหน้านี้แล้วก็ทำเหมือนกันก็ repatch ไป พอ repatch เสร็จปุ๊บตัวนี้ก็จะ run เสร็จปุ๊บ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ตัวนี้เราไม่ต้องเข้าไปที่โฟลเดอร์นะเราไม่ต้องกดเข้าไปอย่างนี้นะมันจะ หายาก อันนี้มันไม่จำเป็น แล้วก็ทำการ repatch หน้านี้เลยพอ repatch เสร็จปั๊บ รอตรงนี้ run เสร็จปั๊บทีนี้ก็เราก็ลงเสร็จแล้วลงติดแล้ว พอเราลงติดแล้วก็ปิดโฟลเดอร์ไปเลย แล้วเราก็เข้าไปเช็คในตัวเกมว่า มันอยู่ในโมเดลตัวไหน บาง mod บางตัวโมเดลบางตัวอาจจะ อยู่ในอาชีพที่เราต้องไปเล่นเพื่อปลดล็อกหรืออาจจะอยู่ในร้านค้าที่เราต้องไปซื้อ ร้านค้าของผู้หญิงอะเจผู้หญิงอะหรืออาจจะเป็น gold coin อาจจะต้องเติมตังค์ซื้อ บางตัวแบบบางตัวเขาจะลงแบบว่าไปเอาของในร้านค้ามา ทำเป็นโมเดลบางคนอาจจะทำใน gold coin ให้เราต้องเติมตังค์ บางคนอาจจะเอาโมเดลจากที่ปลดล็อกในอาชีพต่างๆมันก็มีบางตัวที่เขาลงเขาเอาโมเดลจากที่เป็นอาชีพมาทำเป็น เกาะ mod เนาะผมก็เคยเจอเหมือนกันผมลงแล้วหาไม่เจอสุดท้ายไปเจออยู่ใน อาชีพที่ต้องปลดล็อก ก็นั่งปลดล็อกกันเป็นว่าเล่นเลยทำ quest ต่างๆกว่าจะได้เกาะตัวนั้นมา นั่นแหละครับก็ อยากให้ มอง กว้างๆหน่อยเรื่องการลง mod เนาะเพราะว่า มันต้องละเอียดนิดนึงต้องเช็คหลายๆอย่างแล้วก็ในการลง mod นะครับก็ อยากให้ลง mod ทีละตัวเนาะ เราจะได้เช็คว่า mod ตัวนี้เสียหรือเปล่า mod ที่เราลงล่าสุดเสียไหมเราจะได้แก้ไขได้ถ้าเรายังลงเสร็จตัวล่าสุดเสร็จปั๊บ เราเข้าเกมแล้วเกมเด้งแล้วเราลบทิ้ง ลบ mod ตัวนั้นทิ้งแล้วเราลงใหม่ ก็ยังเด้งอยู่แนะนำให้ลบ mod ตัวนั้นออกแล้วลอง repatch ใหม่แล้วลองเข้าเกมถ้าเข้าเกมได้เล่นได้ปกติแสดงว่า mod ตัวนั้นเสียเราก็ไม่ควรที่จะลงเนาะก็ต้องตัดใจไป นะครับอย่าไปคะยั้นคะยอมันมากเดี๋ยวมันจะมีปัญหาเยอะ แล้วก็ในการลงหลังจากลงเกาะอะไรเสร็จในการลงพวก Night Vision อย่างที่ผมบอกก็ พวกตารางพวกเนี้ยก็ มันก็จะมีให้เรา backup เหมือนกันเนาะก็จะเป็นโฟลเดอร์พวกเนี้ย ก็เราต้องเช็คดูว่าในตัวเกมหลักเนี่ย โฟลเดอร์ไหนคือโฟลเดอร์จริงเราก็ต้องทำการ backup อย่างที่ผมบอกไป พอ backup เสร็จ backup ไว้ใช่ไหม อย่างอันเนี้ยผมก็จะทำการ backup ไว้เนาะ ผมก็ backup ไว้แล้วก็ดูว่าอันไหนคือโฟลเดอร์จริงของเกมแล้วก็ก๊อปมาสร้างโฟลเดอร์ backup ไว้แล้วเราก็ อย่างตัวนี้มันก็จะมีพวกโฟลเดอร์number ซ้ำเนาะเราก็ต้องไปเช็คว่า มันอันไหนมันคือของจริงอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ก๊อปจากในโฟลเดอร์เกมเอามาทำ backup จากนั้นพอทำ backup เสร็จ แล้วก็ก๊อปพวกเนี้ยไปวางในโฟลเดอร์23 เสร็จปุ๊บแล้วก็ repack ไปก่อนรอบหนึ่ง พอ repack เสร็จปุ๊บ Night Vision ตัวไหนที่เราอยากลงก็ เราก็โหลดมาลงได้เลยอะไรเงี้ย มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหาว่าลงติดลงไม่ติดอะไรเงี้ยอย่างหมวกกันน็อกก็ทำเหมือนกันเลยครับ อย่างหมวกกันน็อกก็โหลด ไอ้ตัวนี้ตารางมาเหมือนกันเลย เนี่ยตัวเนี้ยตารางก็มันก็จะมี ให้เรา backup เหมือนกัน ก็จะเป็นโฟลเดอร์50 5 6 2 6 3 6 6 8อะไรเงี้ยเราก็ไปก๊อปจากโฟลเดอร์ตัวเกมเนี่ยมาทำ backup ไว้เนี่ยอย่างที่ผมทำไว้ เสร็จจากนั้นพอเรา backup ไว้ก็ก๊อปทั้งหมดเนี้ยไปลงไว้ในโฟลเดอร์23เนาะ แล้วก็ repatch ไปรอบหนึ่งพอ repatch เสร็จปุ๊บเราก็มาดู Night Vision ที่เราอยากลงเนาะ สมมุติว่า เราอยากลง Night Vision ตัว ไหนวะ เอาอยู่ไหนเนี่ย ตัวนี้ตัวหน้าไอตาแมงมุมเนาะ ก็เราก็มาดูว่าโฟลเดอร์ไหนลงได้แนะนำให้โหลดอันนี้เนาะอันแรก เราก็ดูมันก็จะหน้าตาเป็นอย่างนี้เนาะมันก็จะแถมแบตเตอรี่แถม หลังไอถุงแบตเตอรี่ข้างหลังมาให้ บางอันไม่แถมนะบางอันมาแค่แบบ Night Vision โง่ๆเลย แต่สำหรับใครที่อยากให้มีพ็อปบนหัว บนหมวกก็ลงตารางของหมวกไปด้วยแล้วก็มาดูที่ มันจะมี mod ตัวหนึ่งที่เป็น ฟังก์ชันหมวกเยอะๆ ผมว่าคนลง mod หลายๆคนน่าจะลงกันเป็นเนาะ แต่สำหรับคนมือใหม่อยากลงก็เข้ามาดูคลิปแล้วก็ทำตามผมที่ผมแนะนำได้ ถ้าใครสงสัยก็ สามารถโพสต์สอบถามได้เดี๋ยวผมตอบแล้วเดี๋ยวผมจะ ดูว่าอันไหนทำคลิปได้แล้วผมจะบอกเนาะ อ๋อนี่ ผมก็หาเลยไปเลย นี่ครับมันจะเป็น mod ตัวนี้เนาะมันจะเป็นเกี่ยวกับพวก แบตเตอรี่ ไอแล้วก็ flashlight ก็คือพวก กระพริบกระพริบบนหัวที่เขาไว้ใช้เปิดอินฟราเรดอ่ะ ก็จะมีหลัง ไอถุงแบตแบบนี้เนาะ มีให้เราเลือกหลายแบบ แต่ที่ผมลงแบบนี้ไว้เนาะ จะมีหลายแบบ บางคนก็ลง บางคนก็ลงแบบนี้ มีให้เราเลือกเยอะ เนี่ย จะมีให้เราเลือกเยอะมากแต่เพราะว่าผมลงแบบนี้ไว้เนาะลงตัวนี้ไว้ ก็ ก่อนอื่นถ้าเราจะลงตัวเนี้ยเราต้องลงตารางตัวนี้เนาะอย่างที่ผมแนะนำไปก็จะเป็นพวก headset Night Vision แล้วก็ หูฟังหมวกกันน็อกเนี่ย ลงให้หมดเลยครับ แล้วก็ทำการ backup อย่างที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้พูดที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ ทุกขั้นตอนต้อง backup ไว้ตลอด ไม่งั้นเดี๋ยว ไฟล์เสียแล้วเราจะแก้ไขไม่ได้นะครับ ก็ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็จะขอพูดอีกย้ำอีกทีหนึ่งในการลง mod นะครับว่า ตรวจเช็คให้ดีก่อนนะครับ ว่า mod ตัวนั้นทับกับ ตัวที่เราลงก่อนหน้านี้ไหม แล้วก็ ลงตามขั้นตอนแรกที่ผมบอกหรือเปล่า ที่ว่าเป็นไฟล์เกมเด้งก่อน ที่ทางฝรั่งเขาลงไว้อะไรเงี้ย ก็เช็คหลาย ๆ อย่างเนาะ บางตัวก็ โมเดลเหมือนกันแต่ชื่อคนละแบบ number คนละแบบ ก็ต้องเช็คดีๆเนาะ ไม่งั้นเกมก็จะเสียเราก็จะต้องมานั่งแก้ไขมานั่งหาว่า ตัวไหนอะไรเงี้ยสำหรับใครที่ลงหลาย ๆ อันทีเดียวอะ ที่ยังไม่เก่ง หรือว่ายังไม่เซียนพอ ก็ยังไม่แนะนำเนาะแต่ขนาดคนอย่างผมเนี่ยลงทีเดียวก็ ไม่ลงทีเดียวเหมือนกันนะลงทีละตัวทีละตัวแล้วเช็คเพราะว่า มันจะได้ เช็คด้วยว่าตัวล่าสุดที่เราลงไปลงติดไหม นั่นแหละครับก็จะประมาณนี้เนาะก็แนะนำ ทำตามที่บอกดีที่สุด ถ้าไม่เข้าใจโพสต์ใต้คลิปเดี๋ยวผมมาตอบ ถ้าตอบอันไหนผมตอบได้หรือผมสามารถ ทำคลิปชี้แจงได้ก็เดี๋ยวจะทำคลิปชี้แจงทีนึงเนาะ เรื่องการลง mod หลายๆอย่างเนาะสำหรับใครอยากให้ผมลงสอนลง mod ตัวไหนก็ บอกได้เนาะโพสต์ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวผม หาเวลามาทำให้ นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ไว้โอกาสหน้ามา รับชมรับฟังให้ผมบ่นให้ฟังอีกทีแล้วโอเคครับก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ